ถ้าให้เลือกระหว่างภูเขาและทะเล เป็นผมผมจะเลือก Unlock Store บริการกดเกมพาสและผลในแมปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Anime Fighter Blox Fruits King Legacy และกดเพชรแมป All Star และยังมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ เช่น ROV Free Fire และ Valorant เติมง่ายปลอดภัยแถมรวดเร็วต้องร้านนี้เลย ร้าน Esteem Shop บริการเติม Robux สุดย่อมเยา บริการกดเกมพาสและผลเรท 8 แมป Anime Fighter แมป Blox Fruits และแมป King Legacy และยังมีบริการกดเพชรแมป All Star เรท 8 และด้วย ใครที่สนใจลิงก์ใต้คลิปเลยครับผม Mizuki Store บริการเติม Robux สุดคุ้ม บริการกดเกมพาสแมป Anime Fighter เรท8ถึง12 เลย บริการกดเพชรเรท10 แมป All Star และ Blox Fruits และแมปอื่นๆอีกมากมายแต่จะมีบริการรับเติมเกม Valorant และ Genshin ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ ใครที่สนใจลิงก์ใต้คลิปเลยครับผม เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ ในวันนี้เราอยู่กับในเกม Roblox ในแมปของ Anime World นะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกนะครับ 3 สิ่งที่มือใหม่เนี่ยที่เพิ่งจะมาเล่นนะครับควรที่จะรู้นะครับ ถ้าอยากจะเก่งขึ้นแบบรวดเร็วนะครับ ก็ต้องบอกกันก่อนเลยนะครับว่า 3 อย่างที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้นะครับ จะเป็นสิ่งที่ทำให้มือใหม่หลายๆคนเนี่ยที่เพิ่งมาเล่นนะ จะเก่งได้แบบรวดเร็วมากๆนะครับ ก็มันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมไป let's go โอเคนะครับ มากันที่อย่างแรกเลยนะครับ เป็นอย่างที่1นะ ก็คือการเก็บเงินนะครับ ซึ่งในส่วนเนี่ยถามว่าเก็บเงินไปทำไมนะครับ ก็ต้องบอกกันก่อนเลยนะครับว่าเงินเนี่ยหาได้จากอะไรบ้างนะครับผมก็จะมาพูดให้ฟังนะครับ วิธีแรกเนี่ยที่จะหาเงินเนี่ยง่ายๆเลยนะครับ ที่ใครๆเนี่ยก็ต้องทำนะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้กันนะครับ ก็คือการเก็บผลไม้นะครับ แล้วก็เอามาอัพเป็นไข่นะครับ ที่เราจะมาฟักใช่ไหมนะครับ นี่สมมติว่าผมจะฟักไข่นี้นะครับ แล้วก็เนี่ยไหมเราจะได้เงินมานะครับ คือถ้าเราฟักไข่เนี่ยมันก็ได้เงินแล้วนะครับ มันเป็นวิธีที่แบบใครๆก็น่าจะรู้กันนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีแรกในการหาเงินนะครับ ส่วนวิธีที่2เนี่ยถามว่าคืออะไรนะครับ ก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ก็จะเป็นการเติมเงินนี่เองนะครับ เห็นไหม จะเป็นการเติมเงินด้วย Robux แค่นี้เองนะครับ ก็ไม่ต้องไปเติมนะครับเงินเกมนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มนะ ใครที่จะเติมเนี่ยไม่แนะนำนะครับ แนะนำว่าให้มานั่งฟาร์มดีกว่าแป๊บเดียวก็รวยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเรามีเงินแล้วเนี่ยก็แน่นอนว่าเงินในเกมนี้นะครับจะเอาไปใช้ในการเปิดประตูเท่านั้นนะครับ คือจริงๆในอัปเดตครั้งที่แล้วเนี่ยเขาจะใช้เป็นในการอัพกระเป๋าด้วยนะครับ ถ้าใครที่เล่นทันอัปเดตที่แล้วนะ ซึ่งในอัปเดตเนี่ยเขาทำการปรับใหม่นะครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องอัพกระเป๋าแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงแอปเปิลด้านบนเนี่ยเห็นไหมมันจะสามารถเก็บได้ Infinity เลยเว้ยซึ่งถ้าเป็น patch เก่าเนี่ยมันจะมีจำนวนจำกัดนะครับว่าสมมติว่าถ้าเราไม่ได้ขยายกระเป๋านะเราก็จะเก็บได้ประมาณ 1,000/1,000 อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะใช้เงินในการอัปเกรดกระเป๋านะครับ แต่ในตอนนี้เขาเอาออกไปแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเอาออกไปทำไมนะ แต่ก็ดีนะครับ คือจะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายนะครับ ก็สิ่งนี้นะเป็นสิ่งที่ควรทำมากๆนะครับ การเปิดด่านเนี่ยถามว่าสำคัญยังไงนะครับ การเปิดด่านในเกมนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ การเปิดด่านเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ควรทำที่สุดสำหรับมือใหม่เลยนะครับ คือเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปรีบตีบอสฟาร์มเลเวลนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ ถึงบางคนอาจจะบอกว่า พี่ครับเวลาที่เราจะไปด่านไกลๆเนี่ยพวกตัวมอนต่างๆมันจะเลเวลเยอะกว่าเราใช่ไหมซึ่งในส่วนเนี้ยผมก็ทำการพูดไปแล้วนะครับในคลิปที่สอนฟาร์มนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยอยากรู้รายละเอียดลึกๆนะครับว่าฟาร์มยังไงให้แบบไปถึงด่านท้ายรวดเร็วเนี่ยลองไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับผมก็ทำการบอกไว้แบบละเอียดมากๆเลยนะครับแต่ในคลิปนี้นะผมก็จะไม่เจาะลึกแล้วกันนะครับก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยทำการเปิดด่านมานะครับมีเงินเท่าไหร่ เปิดด่านเสร็จทำไงฟาร์มเก็บเงินเก็บเงินนะครับเปิดฟักไข่ไปเรื่อยๆนะครับให้เรามีเงินเยอะๆคือแบบเราไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยไม่ต้องมาตีมอนต่างๆไม่ต้องมาตีบอสนะครับอันนี้ไม่แนะนำนะ การฟาร์มเวลตีบอสเนี่ยยังไม่แนะนำในการเล่นใหม่ๆเลยนะครับรู้สึกว่าเลเวลเนี่ยจะมีประโยชน์แค่จะทำให้ตัวละครเราเองอ่ะก็คือตัวเนี่ยที่เราเตะต่ออยู่เนี่ยจะทำให้ตีแรงขึ้นแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคือยังไม่แนะนำนะครับให้เราเนี่ยเอาเงินมาทุ่มนะครับกับการเปิดด่านก่อนนะครับบางคนก็อาจจะถามว่าเปิดด่านไปทำไมนะครับรีบเปิดด่านไปทำไมก็แน่นอนว่าผมจะมาบอกต่อในข้อที่2ก็คือสิ่งที่ควรทำเป็นอันดับที่2ต่อจากข้อนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับก็สิ่งที่ควรทำเป็นอันดับที่2สำหรับมือใหม่นะครับ แบบไม่โหลดด้วยอะไรวะเนี่ยรู้สึกว่าช่วงนี้แบบไม่ค่อยโหลดเลยนะครับก็ช่างหัวมันครับก็สิ่ง2ที่ควรที่จะทำเนี่ยก็คือการ AFK Farm นะครับบางคนอาจจะถามว่ามัน AFK ยังไงนะครับก็การ AFK เนี่ยเขาจะมีจุดให้นะครับก็จะเป็นจุด AFK ตรงนี้นะครับจะเป็นต้นไม้ที่แบบหน้าตาแปลกๆหน่อยนะครับตรงนี้แล้วก็จะมีเป็นกระสอบทรายที่เป็นหุ่นตรงนี้นะครับซึ่งก็ก่อนที่เราจะมา AFK ในส่วนนี้ได้นะครับก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับก็ทำการเปิดด่านให้เรียบร้อยนะครับพยายามเปิดด่านให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ยิ่งไปด่านได้ไกลเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งดีนะครับ เราก็จะสามารถมา AFK ในส่วนนี้ได้นะครับก็การ AFK เนี่ยง่ายๆเลยให้เรามาตรงนี้นะครับกด E ขึ้นมานะครับก็จะมีด่านต่างๆขึ้นมานะครับก็ถ้าใครด่านไหนยังไม่ปลดเนี่ยมันก็ยังจะ select ไม่ได้นะครับก็ให้กดเปิดด่านไปให้ไกลที่สุดก่อนเลยนะครับแล้วก็ทำการเลือกด่านล่าสุดของเรานะครับที่เราไปได้ไกลนะครับสมมุติว่าผมไปถึงด่านวันพีชใช่ไหมอ่ะกดเข้ามาเห็นไหมต้นไม้มันจะเปลี่ยนด้วยนะครับก็ตามด่านต่างๆเลือดก็จะไม่เท่ากันนะครับยิ่งด่านไปไกลเนี่ยเลือดก็จะยิ่งเยอะนะครับ ก็ไอ้ส่วนต้นไม้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็จะเป็น ต้นไม้เหมือนกับต้นไม้เล็กๆปกติเลยนะครับก็จะได้แอปเปิลมาเห็นไหม แต่มันดีตรงไหนครับมันดีตรงที่มัน AFK ฟาร์มได้เว้ยเห็นไหมต้นไม้มันจะไม่หายไปเหมือนกับต้นไม้เล็กนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุด AFK ที่ดีมากนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับทำการเปิด auto click ขึ้นมาเห็นไหม ตัวละครเราก็จะตีด้วยนะครับแล้วก็ชี้ไปที่ต้นไม้แค่นี้เองนะครับแล้วก็ AFK ไปยาวๆเลยเห็นไหมง่ายมากๆนะครับส่วนถ้าใครเนี่ยอยากจะ AFK หาไข่นะครับก็มาตีตัวนี้นะครับเป็นหุ่นเห็นไหมตีไปนะครับก็เลือดอาจจะเยอะนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับตีไปนะครับ มันจะได้เป็นไข่มานะครับนี่ประมาณนี้ก็ถ้าเราเลือกด่านอะไรไว้เนี่ยก็จะได้ไข่เป็นด่านนั้นๆนะที่เราเลือกนะครับก็ตรงนี้จะสามารถ AFK ได้ทั้งผลไม้นะครับที่เป็นแอปเปิลแล้วก็ AFK ไข่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ EP ตรงนี้นะครับมันจะ AFK ไม่ได้นะ ก็แน่นอนว่าเราจะต้องไปตีพวกมอนนะครับถึงจะได้ EP นะครับแล้วก็ตีพวกบอสต่างๆใน map ถามว่าบอสใน AFK ได้ไหมก็ได้นะครับก็มันก็ AFK ได้เหมือนกันนะถามว่าทำยังไงนะครับก็ทำการเปิด auto click เหมือนเดิมนี่แล้วกดตีไปแล้วก็แช่อย่างนี้ไปเลยนะครับเพราะว่า บอสในเกมนี้เนี่ยมันจะยืนจุดเดิมตลอดนะครับน่าจะจุดเดิมมั้งนะครับเท่าที่ผมลองมาก็คือมันก็จะยืนแถวๆเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ย้ายเหมือนกับ Anime Fighter นะครับที่แบบจะเกิดแบบขยับซ้ายทีขวาทีนะครับคือตัวบอสเนี่ยแล้วก็ตัวมอนเนี่ยมันจะเกิดแบบที่เดิมๆเลยนะครับก็จะสามารถทำให้เราเนี่ย AFK ได้แบบง่ายดายเลยเห็นไหม แล้วก็แบบปล่อยไว้อย่างเงี้ยถ้าใครอยากได้เวลก็มาฟาร์ม AFK แบบนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้สำหรับสิ่งที่มือใหม่ควรที่จะรู้เป็นอย่างที่2นะครับโอเคมากันที่อย่างสุดท้ายที่มือใหม่เนี่ยควรจะรู้เลยนะครับก็จะเป็นอย่างที่3นะก็จะเป็นการอัปเกรดตัวละครนะครับก็ต้องบอกกันก่อนเลยนะว่าการอัปเกรดตัวละครในเกมนี้นะครับจะไม่เหมือนกับ map อื่นนะครับอย่างเช่นแบบ Anime Fighter ใช่ไหมก็จะเป็นการกินตัวละครใช่ไหมเอาตัวละครต่างๆเนี่ยมาย่อยนะครับใส่ตัวละครที่เราจะอัพ เพื่อที่จะให้มันเลเวลสูงขึ้นใช่ไหมแต่ในเกมนี้เนี่ยไม่ใช่นะครับมันจะคนละอย่างกันนะครับผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะว่ามันอัพตัวละครยังไงนะครับ แรกเริ่มเลยหลังจากที่เรามีตัวละครใช่ไหมก็ตัวละครที่เราได้มาครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นเลเวล1นะครับตรงนี้จะเรียกว่าดาว1ดาวก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะเรียกเลยนะครับก็ถ้าเราได้มาใหม่ก็จะเป็นเลเวล1นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับดูตรงที่ข้างๆคำว่า merge นะครับที่เป็นปุ่มฟ้าตรงนี้นะ1/3ใช่ไหมในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นตัวละครเดียวกันเนี่ยนะครับใช้3ตัวในการที่จะสามารถรวมกันได้นะครับก็คือในเกมนี้นะครับในการที่เราจะอัพตัวละครได้เราเนี่ยจะต้องมีตัวละครที่เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นระดับเดียวกันนะครับ ก็คือสมมติว่าถ้าผมอยากจะอัพตัวปุริปุริเนี่ยให้มันเป็นเลเวล2ใช่ไหมผมก็ต้องใช้ ตัวปุริปุรินะครับถึง3ตัวเลยนะเพราะว่ามันเขียนไว้1/3ใช่ไหมก็จะต้องใช้3ตัวนะครับเพื่อที่จะอัพให้ปุริเนี่ยมันเป็นเลเวล2นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ระดับตัวละครเนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะครับคือบางตัวเนี่ยอย่าง Epic ใช่ไหมเนี่ยจะใช้แค่2ตัวในการที่จะ merge ขึ้นเลเวลนะครับรู้สึกว่าถ้าเป็น common กับrare เนี่ยน่าจะใช้3ตัวนะแล้วก็ถ้าเป็น Epic ขึ้นไปนะครับ Epic Mythic แล้วก็ Legend เนี่ยรู้สึกว่าน่าจะใช้2นะครับเห็นไหม Mythic ใช้2นะครับเนี่ย Epic ใช้2แต่ Legend เนี่ยน่าจะใช้2แหละแต่ผมไม่เคยมี Legend อาจจะไม่รู้นะครับก็เราทำการสุ่มหาตัวละครซ้ำๆมานะครับแล้วถ้าเราสุ่มมาแล้วได้ตัวละครตามที่มันกำหนดไว้นะครับว่าต้องใช้กี่ตัวเนี่ยก็ทำการกด merge ได้เลยนะครับนี่จะกดตรงนี้นะครับอันนี้คือตัวละครผมไม่มีนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้แต่ถ้าเราเนี่ยขี้เกียจมากด merge เองนะครับแบบกดสุ่มมาเนี่ยขี้เกียจมานั่งแบบอัพทีละตัว2ตัวเนี่ยผมแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่ตั้งค่านะครับsetting ตรงนี้นะครับเลื่อนลงมาหาคำว่า auto merge ตรงนี้นะครับแล้วก็ปรับให้มันเป็น on นะซึ่งถามว่าตรงนี้คืออะไรนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการ merge ตัวละครนะครับให้มันรวมตัวละครอัตโนมัติเลยนะครับเราเนี่ยก็ไม่ต้องมานั่งอัพตัวละครทีละตัวนะครับให้มันเสียเวลานะคือถ้าเราเปิดในส่วนนี้ไว้เนี่ยเวลาที่เราสุ่มใครมาใหม่ใช่ไหมแต่ถ้ามันบังเอิญเนี่ยได้ตัวละครซ้ำกันมานะครับมันก็จะทำการรวมให้เองเลยนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งอัพเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น ข้อดีนะครับผมก็แนะนำว่ามือใหม่ทุกคนเนี่ยทำการเปิดในส่วน auto merge ไว้นะครับเปิดปรับ on ไว้เลยนะครับหรือว่าจะปรับแบบผมก็ได้นะแต่จริงๆเนี่ยผมจะเปิด auto delete ไว้ด้วยนะครับทั้ง common rare และ epic เลยเพราะว่าผมไม่ได้ใช้พวกตัวละครแบบนี้แล้วนะครับส่วนถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยก็แนะนำว่าปิดไปก่อนไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าคือถ้า common มันเลเวลเยอะๆนะครับเลเวล3เลเวล4เนี่ยมันก็เก่งอยู่นะไม่ใช่ว่ามันจะกระจอกนะครับมันก็ใช้ได้อยู่นะครับก็แน่นอนว่ายิ่งเลเวลเยอะเท่าไหร่เนี่ยตัวละครเราเนี่ยก็จะยิ่งเก่งขึ้นเท่านั้นนะครับก็ รู้สึกว่าน่าจะตันที่เลเวล5นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะ คือบางตัวก็ตัน 4 บ้างเห็นไหมอย่างซอมบี้แมนที่เป็น rare เนี่ยตัน 4 เจนอสที่เป็น epic ก็ตัน 5 นะครับ ก็คือถ้า epic ขึ้นไปเนี่ยน่าจะตัน 5 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น common กับ rare เนี่ยน่าจะตันแค่ 4 นะครับผม ก็ถ้าเรายิ่งอัพเลเวลไปเยอะเนี่ยตัวละครเรายิ่งอัพยากขึ้นนะครับ อย่างถ้าเราจะเอาซอมบี้แมนเนี่ยให้มันขึ้นเป็น 4 ดาวใช่ไหมเราก็ต้องใช้ซอมบี้แมนที่เป็น 3 ดาวถึง 3 ตัวละครเลยนะครับ ก็มันอาจจะทำยากนิดนึงนะครับ แต่ก็สุ่มไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้นะครับ สุ่มๆไปเดี๋ยวก็ได้แล้วครับเลเวลเยอะๆนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างเนี่ยที่มือใหม่ควรที่จะรู้มากๆนะครับ ก็ใน 3 ส่วนนี้ก็จะทำให้มือใหม่นะครับเก่งขึ้นได้แบบรวดเร็วอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยนะครับ โอเค สรุปอีกรอบนึงแล้วกันนะครับสำหรับ 3 อย่างที่ผมมาพูดในวันนี้นะครับอย่างแรกก็จะเป็นการฟาร์มเงินในส่วนนี้นะครับ เพื่อที่จะไปเปิดด่าน ก็อย่างที่บอกไปนะครับ มือใหม่ก็ทำการฟาร์มแล้วก็ฟักไข่ไปเรื่อยๆเพื่อที่เราจะได้เงินมาทำการเปิดด่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เปิดด่านไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่2เนี่ยก็อย่างที่บอกไปก็คือการ AFK ใช่ไหมก็ถ้าใครอยากที่จะได้ผลไม้นะครับ หรือว่าอยากได้ไข่ต่างๆใน map ต่างๆเนี่ยก็ทำการ AFK ตรงนี้นะครับ ซึ่งในส่วนเนี่ยมันจะได้เยอะมากนะครับ ก็แนะนำว่า AFK ตรงนี้ยาวๆได้เลยนะครับ จะทำให้เราเนี่ยเก่งเร็วมากแล้วก็จะรวยเร็วมากนะครับเนี่ยเห็นไหมผมมี4ล้านเลย AFK แค่แป๊บเดียวประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ได้แบบเป็นล้านแล้วนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็ดีมากๆนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับมือใหม่ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่เพิ่งพูดไปก็คือการอัพตัวละครใช่ไหม setting ก็อย่างที่บอกไปนะครับ auto merge เปิดไว้นะครับ auto delete ก็ไม่ต้องเปิดเก็บไว้ก่อนนะครับรอที่คือถ้าเราไม่ต้องการ common จริงๆก็เปิดไว้ก็ได้นะครับ แต่แรกๆเนี่ยมันยังจำเป็นไงนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะนะครับทำการฟักไข่ไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันได้ตัวละครที่ซ้ำกันก็มันจะทำการอัพให้เองนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรยากเย็นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากให้ผมเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับอะไร หรือว่าจะให้สอนอะไรเนี่ย ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ ก็ถ้ามันน่าสนใจเนี่ยผมก็จะมาทำให้ดูนะครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามเนี่ย ฝากเลื่อนลงมากดให้ผมคนละ1ครั้งก็จะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ คือถ้าผมให้ข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดไปเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย